สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องกินข้าวแลงครับ นี่ ในแห่งบ่ายข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้อง บ่มีหยังกินครับพี่น้อง แซ่บๆครับเนื้อหอมๆ คันคนมันสิเบิ่งครับพี่น้อง กินหยังมันก็เบิ่งครับ ถ้าคนบ่อยากเบิ่งเฮาครับพี่น้อง เห็นเลื่อนมาเขาเจ้าก็ปัดหนีแล้วครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องกินอาหารหรูครับพี่น้อง ความมักความชอบคนเฮามันบ่คือกันครับพี่น้อง ห้ามกันบ่ได้ครับ ผู้ใดผู้ใดที่ติดตามที่เบิ่งตลอดครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดครับ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง ที่ผู้ใดเบิ่งที่ผู้ใดติดตามครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ